คู่รักคู่นี้พวกเขาเป็นยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติที่ได้มาทำคลิปรีวิวสถานที่ต่างๆเกี่ยวกับประเทศไทย และพวกเขาก็ได้เจอกับเหตุการณ์และสิ่งของที่ไม่เคยเห็นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการกินทุเรียนครั้งแรก การได้รับรู้วัฒนธรรมไทย หรือการเกือบโดนกลโกงของแท็กซี่ไทย และอื่นๆอีกมากมาย กับ 2 คลิปที่มีชื่อว่าเรารอถึง 3 ปีเพื่อสิ่งนี้ครั้งแรกในกรุงเทพ และชาวอเมริกาลองกินทุเรียนครั้งแรก จากช่อง If We Go To ซึ่ง 2 คลิปนี้รวมกันก็มียอดวิวสูงถึง 300,000 กว่าวิว เราไปดูกันดีกว่าครับว่า พวกเขาจะมีความรู้สึกและจะพูดอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยของเรากันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นคลิปพวกเขาก็ได้เดินทางจากอเมริกาเพื่อมายังประเทศไทย และพอพวกเขามาถึงสิ่งแรกที่พวกเขาทำนั่นก็คือการหาทางออกจากสนามบิน ซึ่งพวกเขาก็เลือกที่จะใช้ Grab Car เพราะคิดว่าน่าจะสะดวกที่สุด แต่ปัญหาแรกที่พวกเขาเจอ นั่นก็คือปัญหาด้านภาษา แฟนของเขาจึงแนะนำว่าถ้าคุณไปต่างประเทศ แล้วเจอปัญหาที่แท็กซี่ไม่พูดภาษาอังกฤษเนี่ย ฉันแนะนำให้พิมพ์ภาษาใส่เขา แล้วเขาจะใช้โปรแกรมแปลภาษาช่วยคุณเอง และจากนั้นพวกเขาก็ได้นั่งแกร็บและระหว่างที่นั่งอยู่ พวกเขาก็ได้ถ่ายสถานที่ที่สวยๆมากมาย และพวกเขาก็ได้มาหยุดอยู่ที่ที่หนึ่ง และพวกเขาก็ได้พูดถึงสิ่งที่พวกเขากลัวในการขึ้นแท็กซี่นะครับว่าสิ่งที่ฉันกลัวเนี่ยนะ นั่นก็คือการโดนโกง และเราก็เกือบจะเจอ คือฉันไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่ากลโกงของแท็กซี่ได้ไหม เพราะคนขับแท็กซี่จำนวนมาก ไม่ชอบพกเงินทอน โดยหวังว่าคุณจะไม่เอาเงินทอน ซึ่งเป็นกันทั่วโลกนะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทย แต่โชคดีที่พวกเราเจอที่แลกเปลี่ยนพอดี ทุกคนน่ารัก และทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี
Taxi drivers don't carry change in hopes that you don't have enough to break it.
จากนั้นพวกเขาก็กำลังจะเดินทางมาพบเพื่อนของพวกเขาที่มาจากฮาวาย ซึ่งเพื่อนของพวกเขาก็ไม่มี Wi-Fi ด้วย และมันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายว่าพวกเขาจะหาเพื่อนเจอไหม และพวกเขาก็เดินไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับแมวตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็ดูน่ารักน่าชังเอามากๆ และพวกเขาก็ได้แวะเล่นกับแมวนิดหน่อย
Cat.
จากนั้นพวกเขาก็วางแผนจะไปวัดอรุณกัน พวกเขาจึงไปที่โรงแรมเพื่อไปเก็บกระเป๋า แล้วก็ไปวัดอรุณกัน ซึ่งเพื่อนๆของพวกเขาก็รอพวกเขาอยู่ที่นั่นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีคนไทยอยู่ด้วย จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปนั่งกับเพื่อนของพวกเขา และซื้อของกินมานั่งกินกัน ไม่ว่าจะเป็นขนมปังและกาแฟ ซึ่งพอเขาได้กินกาแฟที่วัดอรุณ แฟนของเขาก็ได้ถามว่ากาแฟที่วัดอรุณเป็นยังไงบ้าง และเขาก็ตอบว่า โอ้ ฉันได้น้ำตาลทรายแดง แก้วนี้น่าจะมีน้ำตาลอยู่ประมาณ 80 กรัมนะ เขาคงหมายถึงว่ามันหวานมากๆเลยนะครับ
Oh, it's really good. I got brown sugar, and it's like gotta have like 80 grams.
และเขาก็ได้ให้แฟนของเขาได้ลองกิน แล้วเธอก็พูดว่า โอ้ เปรี้ยวจี๊ด อร่อยสุดๆ จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางมาเที่ยวชมวัดอรุณกัน ซึ่งมันก็เป็นสถานที่ที่สวยงาม และดูเหมือนพวกเขาจะชอบเอามากๆ จนพวกเขาได้แวะถ่ายรูป และตีระฆังกันอย่างเพลิดเพลิน ซึ่งตอนที่ตีระฆัง พวกเขาก็พูดว่าเสียงนี้มันบ้าคลั่งมาก และจากนั้นเขาก็ได้ถามเพื่อนผู้หญิงคนไทย ซึ่งน่าจะเป็นแฟนของเพื่อนของเขานะครับ เขาถามว่าขอบคุณภาษาไทยพูดว่ายังไงหรอ แล้วคุณสิริก็ตอบว่าขอบคุณค่ะ นี่สำหรับผู้หญิง สำหรับผู้ชายจะขอบคุณครับ แล้วพวกเขาก็ได้พูดตามเธอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ That's for women though, right?
Yeah. Yes.
And then for men,
ขอบคุณครับ
ครับ
จากนั้นพวกเขาก็เห็นอะไรบางอย่าง ที่พวกเขาอยากจะรู้เอามากๆ และสิ่งนั้นก็คือรูปปั้นยักษ์สองตัวที่ยืนเฝ้าประตูวัดอรุณอยู่ ซึ่งเขาก็ได้ถามคุณสิริว่ารูปปั้นพวกนี้คืออะไรหรอ เธอก็ตอบว่าจริง ๆ มันคือยักษ์นะ คือมันมาจากตำนานไทย บางเรื่องก็อินเดียน่ะ คือพวกเขาจะอาศัยอยู่ที่บนสวรรค์ ดังนั้นพวกเขาจึงเปรียบเสมือนบริการเพื่อดูแลปกป้องสิ่งมีค่าต่างๆ ที่อยู่ในวัดน่ะ และจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินดูศิลปะต่างๆ ภายในวัด และพวกเขาก็รู้สึกชอบศิลปะเหล่านี้มาก พร้อมกับพูดว่ารายละเอียดที่นี่มันบ้ามากเลยนะ แค่คุณมองขึ้นไป คุณก็สามารถบอกได้เลยว่าทุกอย่างเป็นการทาสีด้วยมือ มันดูเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร และสวยงามเอามากๆ และฉันก็ดีใจมากที่มีซิริอยู่ เธออธิบายได้ดีมากๆ ซึ่งคุณซิริก็ตอบแบบถ่อมตัวนะครับว่าฉันก็พอบอกได้เท่าที่ฉันรู้นะ ซึ่งมันก็อาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดไปบ้าง ฉันก็ไม่แน่ใจ แล้วแฟนของเธอก็ตอบพี่ซิริว่า แต่มันดีกว่าที่ฉันจะหาในวิกิพีเดียนะ แล้วฉันก็ชอบทำเหมือนว่าฉันเชี่ยวชาญเรื่องนี้น่ะ และจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปรดน้ำขอพรกันนะครับ ซึ่งพวกเขาก็ดูจะอินกับวัฒนธรรมไทยมากเลยนะครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้นั่งรถตุกๆที่เป็นสองแถว เพื่อไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่ง และพอถึงร้าน พวกเขาก็ได้ถามเพื่อนของเขาว่าการนั่งตุกๆครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเพื่อนของเขาก็บอกว่ามันมากเลย แล้วพวกเขาก็ได้มานั่งที่ร้านอาหาร ซึ่งอยู่ริมทะเล และวิวก็ดูสวยเอามากๆ ซึ่งเพื่อนๆของพวกเขาก็ดูตื่นเต้นมากเหมือนกันนะครับ แล้วเธอก็ได้ชื่นชมคุณซิรินะครับว่าพวกเราต้องขอบคุณซิรินะ ที่พาพวกเรามาที่ร้านอาหารริมน้ำที่สวยงามแห่งนี้ จากนั้นพวกเขาก็ได้สั่งอาหารและเครื่องดื่มมาหลากหลายอย่าง ซึ่งมันก็ดูน่าอร่อยมาก และพวกเขาก็ได้ลองกิน พร้อมกับมี reaction ที่มีความสุข แล้วก็พูดว่ามันอร่อยมาก รสชาติมันเหมือนกับต้มยำ มันเปรี้ยว เผ็ดนิดๆคาวหน่อยๆ มันดีมาก และเธอก็ได้ถามเพื่อนของเธอนะครับว่ารสชาติของคุณเป็นยังไงบ้าง แล้วเพื่อนของเธอก็ตอบว่ามันสมบูรณ์แบบเลยนะ คือฉันกับชอนน่ะกินอาหารรสจัดตลอดเวลา ใช่ พวกเราชอบอาหารรสจัดอยู่แล้ว จากนั้นพวกเขาก็ได้กินอาหารพร้อมกับพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน อาหารทั้งหมดบนโต๊ะหมดเกลี้ยงเลยครับ มันคงถูกปากพวกเขามากจริง ๆ ซึ่งพอพวกเขากินเสร็จ พวกเขาก็ได้พูดขอบคุณ พร้อมกับบอกลาเพื่อนๆของพวกเขา ซึ่งเหมือนเพื่อนๆของพวกเขาจะเดินทางไปที่อื่นต่อ แต่พวกเขาเลือกที่จะอยู่ไทย แล้วก็ได้เดินกลับโรงแรมกัน แล้วระหว่างที่กำลังกลับ พวกเขาก็ได้เดินผ่านวัด แล้วพวกเขาก็รู้สึกแปลกตามากเพราะวัดตอนกลางคืน มันจะดูเปล่งประกายระยิบระยับ เพราะความที่วัดถูกทาด้วยอะไรบางอย่าง ซึ่งมันดูเหมือน glitter และมันก็สวยมาก แล้วเธอก็พูดว่าสวยค่ะ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็น แต่มันระยิบระยับเหมือน glitter เลย ชอบวุ้ย จากนั้นพวกเขาก็ได้มาพักผ่อนที่โรงแรมในกรุงเทพคืนละ 900 บาท แล้วพวกเขาก็พูดถึงโรงแรมแห่งนี้นะครับว่าเอาจริง ๆ มันก็ดีนะ สวย มีที่อาบน้ำห้องน้ำมีน้ำอุ่น แต่เตียงค่อนข้างจะแข็งนะ แต่ก็โอเค จริงๆ ฉันตื่นเต้นมากนะ ที่ได้มาประเทศไทย เพราะมันเป็นประเทศอันดับหนึ่งที่เราวางแผนเอาไว้เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ซึ่งที่นี่ก็มีวัดที่เป็นประกาย มีแมวข้างถนนสุดน่ารัก ผู้คนก็น่ารัก แถมอาหารก็อร่อย มันยอดเยี่ยมมาก และวันต่อมาพวกเขาก็ได้มีภารกิจที่จะไปทำกัน นั่นก็คือการลองกินทุเรียนครั้งแรก ซึ่งพวกเขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยเป็นราชาผลไม้ที่มีชื่อเสียงมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมันก็มีเอกลักษณ์บางอย่าง ที่ทำให้ผู้คนไม่อยากเข้าใกล้มัน นั่นก็เพราะมันมีกลิ่นที่แรงมากๆ แรงถึงขั้นบางโรงแรมไม่อนุญาตให้มันเข้ามาเลยทีเดียว และตอนนี้พวกเราก็ได้มาอยู่ที่ตลาดสำเพ็ง และที่ตลาดแห่งนี้ก็มีสิ่งของขายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ หรืออาหารและเครื่องดื่มต่างๆ กลิ่นของท่อไอเสีย และแมว คือมันเยอะจนพวกเราแปลกใจมาก พวกเขาบอกว่าคือที่ตลาดแห่งนี้มันมีสิ่งของมากมาย มันบ้าคลั่งจริง ๆ จากนั้นแฟนของผู้ชายก็ได้เดินไปเจอกับกางเกงช้าง ซึ่งมันก็ดูจะถูกใจเธอมากๆ และเธอก็ได้พูดกับแฟนของเธอว่า ฉันบอกคุณเลยนะ ว่าวันนี้ฉันต้องได้กางเกงช้าง ฉันว่ามันคงจะดีมากสำหรับจุดหมายต่อไปของเรา จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินชมตลาดสำเพ็งกันอย่างเพลิดเพลิน เพราะที่ตลาดสำเพ็งมันมีของหลากหลายอย่าง จนพวกเขาประหลาดใจมาก แต่ว่าพวกเขาก็ยังไม่พบสิ่งที่พวกเขาตามหานะครับ นั่นก็คือทุเรียน พวกเขาก็เดินหาไปเรื่อยๆ หาจนแทบจะหมดตลาด ซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้ถึงอะไรบางอย่างในกรุงเทพ แล้วเธอก็พูดว่าคือกรุงเทพเนี่ยมันคือเมืองที่ผสมผสานระหว่างความใหม่และความเก่าเข้าด้วยกัน เมืองนี้มีทั้งสิ่งเก่าๆและสิ่งที่ทันสมัยมากมาย ซึ่งฉันว่ามันทันสมัยพอๆกับโตเกียวเลยนะ เช่นห้างสรรพสินค้าของพวกเขาที่มีหินแกรนิตส่องแสงระยิบระยับ แล้วก็ตลาดโบราณเล็กๆ ที่เราคงต้องตามหาทุเรียนกันต่อ และจากนั้นพวกเขาก็ยังคงเดินหาทุเรียนไปเรื่อยๆ ซึ่งที่ต่อไปที่พวกเขาได้เดินหา นั่นก็คือตลาดดอกไม้ แล้วเขาก็พูดบ่นนิดหน่อยนะครับว่า นี่เหมือนเราเดินจากตลาดหนึ่งมายังตลาดหนึ่งเลยนะ ตลาดที่นี่มันกว้างมาก และกลิ่นดอกไม้ก็หอมมาก และพวกเขาก็ได้เดินไปเจอร้านขายข้าวเหนียวปิ้งข้างทาง และมันก็มีหลากหลายรสชาติมาก ไม่ว่าจะเป็นรสเผือกรสกล้วย ซึ่งพวกเขาก็ได้สั่งมารสละ1ห่อและพวกเขาก็ได้ลองกิน แล้วก็พูดว่า มันดีนะ มันมีความหวานอ่อนๆ และการย่างมันทำให้เปลือกด้านนอกกรอบ แต่ด้านในมันก็จะเหนียวๆนะ และเธอก็ได้ให้แฟนของเธอได้ลองกิน แล้วเขาก็พูดว่าอร่อยจัง นี่ฉันกินได้ทุกวันเลยนะ จากนั้นพวกเขาก็รู้สึกหิวน้ำ พวกเขาจึงได้แวะมาซื้อน้ำข้างทาง ซึ่งน่าจะเป็นชาเขียวนะครับ แล้วเขาก็ได้ลองกิน พร้อมกับพูดว่า โอ้พระเจ้า อร่อยสุดๆ นี่มันอะไรเนี่ย ชาเหรอ ไม่รู้อะแต่อร่อยมากเลย มันมีความหอมและหวาน
Oh my goodness. That's super delicious.
แล้วเขาก็ได้ให้แฟนของเขาได้ลองดู แฟนของเขาก็ตอบว่า ชา นี่มันเป็นชาแน่นอน มันมีรสชาติของชาเขียว และก็ดูเหมือนจะผสมกับอะไรบางอย่าง น่าจะมะลิหรือผลไม้อะไรสักอย่างนะ จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินหาทุเรียนกันต่อ และแล้วพวกเขาก็เจอครับ แต่ไม่ใช่ทุเรียนนะครับ เพราะสิ่งที่พวกเขาเจอ นั่นก็คือส้มโอ และชมพู่ ซึ่งพวกเขาไม่รู้จักนะครับ และพวกเขาก็ได้ซื้อชมพู่ เพราะเห็นว่ามันเป็นผลไม้ที่แปลกตาดี และก็ได้ลองกิน แล้วก็พูดว่า โอ้ ฉันไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลย มันเหมือนลูกผสมระหว่างแอปเปิลกับองุ่น มันมีความกรอบของแอปเปิลและก็นิ่มเหมือนองุ่นในเวลาเดียวกัน รสมันก็ออกจะเปรี้ยวนิดๆนะ หวานหน่อยๆ และมันก็ฉ่ำมาก จากนั้นพวกเขาก็ยังคงหาทุเรียนกันต่อไป พวกเขาได้เดินไปเรื่อยๆ จนมาถึงเยาวราช ซึ่งที่เยาวราชแห่งนี้ก็มีของขายอยู่เต็มไปหมด และแล้วพวกเขาก็เจอทุเรียนจนได้ แต่พวกเขาก็เจอปัญหาเหมือนกันครับ เพราะว่าทุเรียนที่เขาเจอมันมีราคาที่แพงมาก ซึ่งพวกเขาได้บ่นเรื่องนี้นิดหน่อยนะครับ เขาบอกว่าเราเจอทุเรียนแล้ว เราเจอ2ที่เลยนะ แต่มันแพงมากห่อละ 1,000 กว่าบาท แพงจริงๆ แล้วพวกเขาก็ได้ลองเดินหาทุเรียนที่พวกเขาไหวกันต่อ ซึ่งพวกเขาก็เจอจนได้ และพวกเขาก็ได้ซื้อทุเรียนในราคา 160 บาท แล้วพอเขาได้ทุเรียนมา เขากับแฟนของเขาจะมีความรู้สึกที่ต่างกันนะครับ โดยเขาบอกว่าเราได้ทุเรียนมาแล้ว ฉันมีความรู้สึกว่าฉันจะชอบมันนะ เพราะกลิ่นของมันค่อนข้างดีเลย แต่แฟนของเขาก็เหมือนจะเห็นต่างนะครับ แฟนของเขาบอกว่า แต่ฉันได้กลิ่นแม้ฉันจะยืนจากตรงนี้ กลิ่นของมันเหมือนขยะร้อนเลย กลิ่นมันไม่ดีเลยสำหรับฉัน จากนั้นพวกเขาก็ได้ลองกิน โดยเขาเป็นคนกินก่อน แล้วก็พูดว่า ว้าว อร่อย ชอบที่สุด วานิลารสชาติมันเหมือนไอติมวานิลาเลย คุณต้องลองดูนะ
That's delicious.
What?
แล้วแฟนของเขาก็พูดว่าฉันรู้สึกสะเอียดสะเอียนตอนที่ได้กินมัน ฉันไม่ได้โกหกนะ จากนั้นเธอก็ได้ลองกิน ซึ่งขณะที่เธอสัมผัสเนื้อของทุเรียน เธอก็ดูที่จะไม่ชอบกินมันมากๆเลยนะครับ แล้วเธอก็เอาเข้าปาก ซึ่ง reaction หลังจากนั้นต้องบอกว่าคุณผู้ชมไปดูเองดีกว่าครับ
In your mouth, it's like really delicious. Give it a try.
ใช่ครับ เธอดูจะไม่ชอบทุเรียนเอามากๆ จากนั้นเธอก็พูดว่ารสชาติมันเหมือนขยะ ขยะที่มีกระเทียมอยู่ข้างใน คือมันเหมือนของเน่าเลย เหมือนกระเทียมเน่า ฉันไม่ชอบเลย มันแย่มาก ซึ่งเธอก็พูดไปพร้อมกับน้ำตาคลอไปด้วยนะครับ จากนั้นเธอก็ได้ให้แฟนของเธอกิน ซึ่งแฟนของเธอก็รู้สึกจะชอบเอามากๆ เรียกได้ว่าเป็นของโปรดเลยก็ว่าได้ ซึ่งพวกเขาก็ดูจะแบ่งแยกกันนะครับ และต่อไปเราก็จะไปดูคอมเมนต์ของคนทั่วโลกกัน ว่าพวกเขาคิดยังไงกับประเทศไทยในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า ว้าว ฉันอยากไปเมืองไทย ฉันเคารพประติมากรรม ทางวัฒนธรรมที่สวยงาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันตื่นเต้นมาก ประเทศไทยสุดยอด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีมาก ฉันรักประเทศไทย ประเทศที่สวยงาม และผู้คนก็ดีมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณสองคนมีบุคลิกที่ดี ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย และขอให้พวกคุณมีการเดินทางที่ดี นี่น่าจะเป็นคอมเมนต์คนไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศไทยจะเป็นจุดหมายปลายทางที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพียงแค่คุณกินครั้งแรก มันไม่สามารถเปลี่ยนใจคุณได้หรอกนะ ภรรยาชาวไทยของผม บังคับให้ผมกินเกือบ 17 ปี และผมก็ได้ลองกินมัน จากที่ไม่ชอบ จนตอนนี้มันเหมือนเป็นของหวานที่ปลูกตามธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมมาก แต่แน่นอนว่ามันไม่อาจเหมาะกับทุกคน ขึ้นอยู่กับรสนิยม ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ คนนี้เขาน่าจะบอกผู้หญิงเกี่ยวกับการกินทุเรียนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทุเรียน ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งผลไม้ เนื่องจากเอกลักษณ์ของกลิ่นและรสชาติ ตลอดจนความยากลำบากบวกกับการปลูกที่ซับซ้อน และการดูแลผลไม้ชนิดนี้ ราคาทุเรียนค่อนข้างถูกเมื่อ 10 ปีก่อน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้ส่งออกทุเรียนไปยังประเทศจีนเป็นจำนวนมาก เนื่องจากความต้องการเพิ่มขึ้นของผลไม้ และความนิยมในประเทศจีนที่มีประชากรมากที่สุดในโลก จึงทำให้ราคาของทุเรียนเพิ่มขึ้น 3 เท่า เมื่อ 10-15 ปีที่แล้ว ผมจำได้ว่าผมเคยซื้อทุเรียนในราคาเพียง 45 บาทต่อกิโลกรัม แต่ตอนนี้ราคาขึ้นไปถึง 130-150 บาทต่อกิโลกรัม คนนี้เมนเชิงแนวให้ข้อมูลนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ว้าว มันหายากมากที่จะเห็นคนกินทุเรียนครั้งแรกเช่นนี้ ฉันไม่สามารถทนกลิ่นของมันได้ แต่พอฉันได้ลองกิน แล้วฉันเริ่มที่จะชอบมันหลังจากการกินไม่กี่ครั้ง และตอนนี้ฉันก็รักมันจนมันกลายเป็นผลไม้อันดับหนึ่งของฉัน